สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหัวใจของหวังชิวเอ๋อสั่นเทาเธอหันกลับมามองที่ไหมอมตะแล้วพูดว่าอะไรจะช่วยเขาอะไรจะช่วยเขาได้เธอแทบจะตะโกนอย่างบ้าคลั่งขณะที่เธอพูดเธอยกหัวอยู่ห้าวขึ้นและรีบวิ่งไปด้านหน้าของไหมอมตะ เสียงของไหมอมตะก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเช่นกัน เขาเจ็บมากน้ำพุน้ำร้อนที่เขากลืนเข้าไปได้เผาไหม้คอและหลอดลมหัวใจของเขาไปหมดแล้วเขาไม่ได้เปิดใช้งานธาตุน้ำแข็งขั้นสูงในร่างกายของเขาเพื่อต้านทานน้ำแร่ที่แผดเผาด้วยเหตุนี้เลือดที่เขาพ่นออกมาจึงลุกไหม้มันเป็นเลือดจากใจของเขาจริงๆเขาเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดที่ข้าเคยเห็นความดื้อรั้นต่อความรักของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าถังซานและเสี่ยวอู หยุดพูดเรื่องไร้สาระเดี๋ยวนี้เจ้าสามารถจดจำเขาแค่นั้นเหรอถ้าเขาตายข้าจะฝังพวกเจ้าทั้งหมดไว้ที่นี่ ใบหน้าของหวังเซียวเอ๋อเปื้อนน้ำตาอย่างไรก็ตามพลังที่อธิบายไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอในทันที ผมสีฟ้าแป้งของเธอเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างรวดเร็วสะบัดไปข้างหลังเธอดวงตาสีฟ้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีทองเช่นกัน เธอปล่อยรัศมีที่อธิบายไม่ได้ออกมาจากร่างกายของเธอแสงสีทองแผ่ออกมาจากร่างกายของเธออย่างรวดเร็วและทุกสิ่งที่ล้อมรอบตัวเธอนั้นถูกย้อมด้วยทองคำ ต้นไม้เริ่มสั่นสะท้านด้วยความกลัวอย่างสุดซึ้ง หยุดหยุดก่อนไหมอมตะสั่นสะท้านขณะที่เธอพูด หวังชิวเอ๋อพูดอย่างเย็นชาว่าเขาตายข้าตายทุกคนที่นี่ตายแสงสีทองหยุดกระจายไปชั่วขณะทุกคำพูดจากปากของเธอแน่วแน่มากเธอตั้งใจมากจนน่ากลัว ไหมอมตะตกตะลึงเล็กน้อยขณะที่เธอพูดว่า ของเขาคนรักของเขาดูเหมือนจะไม่ใช่เจ้า หวังชิวเอ๋อกล่าวอย่างเย็นชาว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ข้าถามหรือไม่ไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะรักข้าไหมอย่างไรก็ตามข้ารู้ตัวดีว่าข้ารักเขาเนื่องจากเขาสามารถสละชีวิตเพื่อเธอได้ข้าก็สามารถทำแบบเดียวกันได้เจ้าไม่มีทางช่วยเขาได้จริงๆเหรอถ้าเจ้าไม่ทำข้ามีแผนอย่างไรก็ตามพวกเจ้าทุกคนจะตายถ้าข้าใช้แผนนี้ ไหมอมตะถอนหายใจและกล่าวว่าในตอนแรกไม่มีทางอย่างไรก็ตามอาจมีโอกาสเพราะเจ้ารักเขามากเว้นแต่เจ้าจะทำได้ ณที่โรงเรียนซือไหลเคอร์สาราเทพสมุทร ต้นไม้สีทองเปล่งประกายรัศมีแห่งชีวิตที่อ่อนโยน อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่แตกต่างออกไปภายในรัศมีแห่งชีวิตอันอ่อนโยนนี้ หวังตงนั่งเงียบๆในห้องของหัวอยู่เฮ้า หน้าต่างเปิดออก และเธอสามารถเห็นพืชพันธุ์หนาทึบอยู่ด้านนอก แต่ตอนนี้ทุกอย่างดูเป็นสีเทาในดวงตาของเธอ เธอนั่งที่นี่มาทั้งวันทั้งคืน เธอไม่ได้เคลื่อนไหวตลอดเวลา ในช่วง10 วันที่ผ่านมา เธอและทีมของเธอได้รวบรวมทั้งสถาบันการศึกษาและเมืองซือไรเคอร์ พวกเขาได้ค้นหาแม้กระทั่งพื้นที่ในป่าใหญ่ชิงโต อย่างไรก็ตาม ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับเขาเลย ตาของหวังตงเอ๋อบวมเล็กน้อย เธอร้องไห้มานับครั้งไม่ถ้วน เมื่อเธอค้นพบว่าเขาได้หายตัวไปพร้อมกับหวังชิวเอ๋อ เธอเต็มไปด้วยความโกรธ นอกเหนือจากความหนาวเหน็บในหัวใจ เขาทรยศข้างั้นเหรอ ไม่ อยู่เฮ้าจะไม่ทำอย่างนั้น ความคิดทั้งสองนี้ปรากฏขึ้นสลับกันในใจของเธอ นิวเทียนไม่คิดว่ากระเป๋าที่เขามอบให้หวังตงเอ๋อจะกลายเป็นบททดสอบสำหรับเธอเช่นกัน การทดสอบกำลังทรมานเธอ ความโกรธและความเยือกเย็นเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไป ความโกรธของเธอรุนแรงขึ้น เธอแทบจะรอไม่ไหวที่จะพบเขา และคว้าคอเสื้อของเขาก่อนที่จะถามเขาว่าทำไมเขาถึงจากไป และทำไมเขาถึงไปอยู่กับหวังชิวเอ๋อ เพราะข้าไม่ดีพอ และเธอรักเจ้ามากกว่าข้าใช่หรือไม่ ความโกรธทำให้สูญเสียเหตุผลของเธอไป อย่างไรก็ตามเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ความโกรธของเธอหายไป หลังจากที่ความโกรธของเธอหายไป เธอก็เหลือเพียงความกลัว ก่อนหน้านี้เธอไม่คิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเธอจะสูญเสียหัวอยู่เฮ้า อย่างไรก็ตามคราวนี้ เธอสูญเสียเขาไปแล้วจริงๆ เธอได้ค้นพบว่าเธออยู่ไม่ได้โดยปราศจากเขา หากไม่มีเขาโลกทั้งใบของเธอ ก็กลายเป็นสีเทาและไร้ชีวิตชีวา หลังจากความโกรธสงบลง มันก็ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกโหยหาที่อธิบายไม่ได้ ณ จุดนี้ หวังตงเอ๋อมีเพียงความคิดเดียวในหัวใจของเธอ ตราบใดที่เจ้ากลับมา ข้าจะไม่สอบถามเพิ่มเติม ข้าเชื่อว่าเจ้ารักข้าอยู่เฮ้า ได้โปรดกลับมา ในขณะนั้นเธอเริ่มร้องไห้ เธอเสียใจมากจนร้องไห้ตลอดทั้งคืน ในวันรุ่งเช้า เธอยังคงมองหาเขาต่อไป เมื่อวานนี้เองที่เธอรู้สึกสิ้นหวังเล็กน้อย เมื่อกลับมายังศาลาเทพสมุทร ความคิดของเธอเปลี่ยนไปอีกครั้ง อยู่เฮ้ากลับมาเถอะ ถ้าเจ้ากลับมา ข้าจะไม่โกรธตราบเท่าที่เจ้าสบายดีและยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าเจ้าจะเลือกอะไร หากเจ้ายังรักข้า ข้าพร้อมจะแบ่งปันอยู่เฮ้ากลับมา ได้โปรดกลับมา ข้ากำลังรอเจ้า ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ข้าจะรอเจ้า เป็นผลให้เธอกลับไปที่ห้องของเขาและนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ เปยเปยและคนอื่นๆก็เข้ามาแม้แต่หยานเซาเซอร์และผู้อาวุโสสวนก็มาเยี่ยมเธออย่างไรก็ตามหวังตงเอ๋อไม่ได้ฟังคำพูดใดๆของพวกเขาเธอได้หมกมุ่นอยู่กับโลกของเธอแล้วโลกที่มีเพียงหัวอยู่เห้าเท่านั้นที่อยู่ที่นั่น หลังจากที่หัวอยู่เห้าหายตัวไปเธอก็เข้าใจอย่างทองแท้ว่าเธอรักเขามากเพียงใด เธอกลัวว่าหัวอยู่เห้าจะเป็นเหมือนถังหยาและมาเสี่ยวเถาจากไปโดยไม่กลับมาอยู่เห้าเจ้าจะกลับมาไหมไม่ว่าเจ้าต้องการอะไรข้าจะสัญญาตราบใดที่เจ้ากลับมา น้ำตาเริ่มไหลลงบนใบหน้าของเธออีกครั้งหวังตงเอ๋อลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆและเดินไปที่หน้าเตียงของหัวอยู่เห้าเธอนั่งลงอย่างเงียบๆก่อนจะนอนลงบนนั้นเธอกอดหมอนของเขาได้ดมกลิ่นที่หลงเหลือจากเขาเธอสะอื้นไห้อย่างน่าสงสาร ดังนั้นการรักใครสักคนจึงเป็นเรื่องที่ทรมานและยากจะลืมเลือนอยู่เห้าอยู่เห้าเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าอยู่ที่ไหนกันแน่ตราบใดที่เจ้ากลับมาอย่างปลอดภัยข้ายินดีแลกชีวิตข้าแค่อยากจะเห็นเจ้าปลอดภัยดีแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแสงแดดส่องเข้ามาในห้องผ่านหน้าต่างฉายเงาไม้ขรุขระเข้ามาในห้องอากาศภายนอกที่สดชื่นไหลเข้ามาในห้องและค่อยๆกระจายออกไปตงเอ๋อตงเอ๋อในขณะนั้นเองเสียงที่กังวลก็ดังขึ้นมาแต่ไกล หวังตงเอ๋อไม่ขยับตอนนี้เธอถูกฝังอยู่ในความทรงจำของหัวอยู่ห้าวอย่างสมบูรณ์ ประตูเปิดออกร่างสีม่วงพุ่งเข้ามาในห้องและพบหวังตงเอ๋อหลังจากมองดูรอบๆห้องคู่หนึ่งตงเอ๋อเร็วเข้าลุกขึ้นหัวอยู่เห้าหัวอยู่เห้ากลับมาแล้ว คำว่าหัวอยู่เห้าเป็นเหมือนระฆังของหวังตงเอ๋อเธอเด้งตัวขึ้นจากเตียงในทันทีและดวงตาที่ไร้อารมณ์ของเธอก็กลับมาสดใสอีกครั้งเธอมองไปยังหญิงสาวที่มีเสน่ห์พอๆกันเธอรีบเข้ามาในห้องผู้หญิงที่รีบเข้ามาในห้องคือสมาชิกคนที่สี่ของจิตประหลาดแห่งซือไรเคอร์เจียงหนานหนานเจียงหนานหนานมีสีหน้าโกรธเคืองบนใบหน้าของเธอดูเหมือนว่ามีบางอย่างทำให้เธอโกรธแค้น จริงเหรอเขากลับมาแล้วจริงๆเหรอเสียงของหวังตงเอ๋อสั่นเล็กน้อยเช่นเดียวกับรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดของเธอ เจียงหนานหนานไม่สามารถยืนดูใบหน้าที่ซีดเซียวของเธอได้เธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เธอก็หยุดตัวเองพี่สาวซีเขากลับมาแล้วจริงๆหรือบอกข้าสิบอกข้าเร็วๆเข้า หวังตงเอ๋อจับไหล่ของเธอและความวิตกกังวลในดวงตาของเธอเพิ่มขึ้นด้วยน้ำตาที่ไหลลงมาอย่างควบคุมไม่ได้ เจียงหนานหนานยังคงไม่พอใจขณะที่เธอบอกหวังตงเอ๋อว่าใช่เขากลับมาแล้วอย่างไรก็ตามเขากลับมาพร้อมกับหวังชิวเอ๋อ หัวอยู่เห้าเจ้าบ้านั่นข้าจะไม่ปล่อยเขาไป เจ้าปฏิบัติต่อเขาดีมาก แต่เขาออกไปกับหวังชิวเอ๋อพวกเขาเพิ่งกลับมา ข้าเห็นพวกเขาอยู่นอกสถานศึกษา ก่อนที่ข้าจะรีบมาที่นี่เพื่อแจ้งให้เจ้าทราบทันที ตงเอ๋อเจ้ากำลังจะทำอะไร อย่าไป ไอ้เจ้าบ้านั่นมัน ก่อนที่เธอจะพูดจบ หวังตงเอ๋อก็รีบออกไปทางหน้าต่างแล้ว ปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเธอกระพือปีกขึ้น และพาเธอไปยังประตูของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เจียงหนานถอนหายใจ และพึมพำกับตัวเองว่า รักมากปัญหาก็มาก รักมากปัญหาก็มาก โชคดีที่ข้าบอกเปยๆและคนอื่นๆแล้ว หัวอยู่เฮ้า เจ้าเป็นคนนอกรีต ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป ตงเอ๋อเสียสละมากสำหรับเจ้า แต่เจ้าเลือกที่จะอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ขณะที่เธอพูด เธอก็เร่งฝีเท้าของเธอด้วย นี่คือศาลาเทพสมุทร เธอไม่กล้ากระโดดออกไปจากนอกหน้าต่างอย่างที่หวังตงเอ๋อทำ เธอย้อนรอยไปตามเส้นทางเดิม ได้ออกจากศาลาเทพสมุทรอย่างรวดเร็ว โดยมุ่งตรงไปที่ประตู เมื่อเดินตรงไปจนสุดทางจากประตูของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ก็จะนำไปสู่ชายฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทร การเดินไปตามทางเส้นทางที่ทอดยาว ไปตามชายฝั่งจะนำไปสู่ลานด้านใน นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นอยู่ที่ปลายแต่ละเส้นทางเหล่านี้ ในขณะนี้ผู้หญิงที่ดูแข็งแกร่งถูกล้อมไว้ข้างหน้ารูปปั้นเหล่านี้ เปยเปย เหอไคโถ ซูชานชิ และเซียวเซียว ทุกคนดูไม่เป็นมิตร คนที่ถูกรายล้อมไปด้วยพวกเขาคือหวังชิวเอ๋อที่หายตัวไปเป็นเวลา10 วัน เธอกำลังแบกใครบางคนไว้บนหลังของเธอ และคนคนนั้นคือหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาดูแปลกมาก ดูเหมือนเขาจะหลับอยู่บนหลังของเธอ และเห็นได้ชัดว่าไม่ได้สวมเสื้อผ้าของเขาเอง มือที่หลบสายตาของพวกเขาถูกห่อไว้ด้วย ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่พึงพอใจ และยังมีดอกไม้สีขาวติดอยู่ใกล้ๆใบหน้า ด้านใดด้านหนึ่งของเขาดูแปลกมาก หลีกทาง หวังชิวเอ๋อกล่าวอย่างเย็นชา แม้แต่เปยเปยซึ่งปกติแล้วเป็นคนมีเหตุผลมาก ก็ยังดูโกรธเคืองเล็กน้อยในตอนนี้ หวังชิวเอ๋อเกิดอะไรขึ้นกับอยู่เฮาเขาออกไปข้างนอกกับเจ้างั้นเหรอ หวังชิวเอ๋อตอบอย่างเย็นชาว่า ถูกต้อง เขาออกไปกับข้า เจ้าสองคนทำได้ยังไง เซียวเซียวกล่าวอย่างชอบธรรม หวังชิวเอ๋อเย้ยหยันว่า ทำไมเราจะทำไม่ได้ เจ้า เซียวเซียวโกรธจนหน้าแดง เธอกำลังจะโจมตีแต่เหอไคโถ ดึงแขนของเธอกลับ พวกเขารู้ว่าความสามารถของหวังชิวเอ๋อนั้นไม่ธรรมดา เซียวเซียวมีแนวโน้มที่จะต้องทนทุกข์ทรมาน หากเธอโจมตีแบบนั้น ซูชานชิกล่าวด้วยเสียงที่ลึกล้ำว่า หวังชิวเอ๋อส่งหัวยูเฮาให้เรา เกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมเจ้าถึงพาเขากลับมาในสภาพแบบนี้ พวกเจ้าสองคนไปไหนมา หวังชิวเอ๋อไม่ได้ตอบคำถามของเขาและพูดว่า หวังตงเอ๋ออยู่ที่ไหน หัวยูเฮากลับมาแล้ว แต่เธออยู่ที่ไหน เจ้ากำลังพยายามที่จะยืนยันความเป็นเจ้าของของเจ้าเหนือเธอใช่ไหม เซลเซลถามอย่างโกรธจัดขณะที่เธอพูดวงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วงสีม่วง2วงและวงแหวนวิญญาณสีดำ1วงก็เกิดขึ้นจากเท้าของเธอหม้อสีดำก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วเธอพร้อมที่จะโจมตีแล้ว หวังชิวเอ๋อยังคงกล้าหาญดวงตาของเธอจดจ่ออย่างมากและรัศมีอันตรายก็ถูกระบายออกจากร่างกายของเธอ เปยเปยพูดอย่างไร้ความปราณีว่าหวังชิวเอ๋อการหายตัวไปของหัวยูเฮาต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหากเจ้าไม่เต็มใจที่จะมอบเขาอย่าโทษเราที่ไร้ความปราณี เขากังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับสภาพของหัวยูเฮาด้วยการฝึกฝนของเขาเขาจะนอนบนหลังของหวังชิวเอ๋อได้อย่างไรต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น หวังชิวเอ๋อทำเหมือนว่าเธอไม่ได้ยินคำขู่ของเขาเธอยังคงพูดอย่างเย็นชาว่า หวังตงเอ๋ออยู่ที่ไหนเปยเปยสูดลมหายใจเข้าลึกๆวงแหวนวิญญาณของเขาเกิดขึ้นจากเท้าของเขาตอนนี้เขาโกรธมากพวกเขาตามหาหัวอยู่เฮ้ามา10 วันแล้วพวกเขาได้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวของหวังตงเอ๋อทุกวันแม้ว่าเขาจะไม่พอใจกับหัวอยู่เฮ้าน้องชายที่เขารักมากตลอดมาเมื่อเห็นว่าเปยเปยได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณของเขาเหอไคโถก็กระโดดถอยหลังทันทีและปืนใหญ่วิญญาณหนักก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขาซูชานชิก้าวไปข้างหน้าและปลดปล่อยโล่เต่าเชียนอูแม้ว่าจะมีสมาชิกเพียง4คนจาก7ประดาแห่งซือไรเคอร์แต่การประสานงานของพวกเขาก็ยังดีหวังชิวเอ๋อยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับและมองดูพวกเขาอย่างเย็นชาข้าจะไม่ต่อสู้กับพวกเจ้าทุกคนมันจะทำร้ายเขาเท่านั้นเรียกหวังตงเอ๋อมา ซูชันที่คำรามอย่างโกรธจัดเขาก้าวไปข้างหน้าและกำลังจะโจมตีหวังชิวเอ๋อด้วยโล่ของเขา เมื่อมาถึงจุดนี้ริ้วสีฟ้าสดใสได้ตกลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับเสียงแหบๆที่ร้องออกมาว่า อยู่เฮ้าอยู่เฮ้าอยู่ที่ไหนหวังตงเอ๋อลงมาจากท้องฟ้าและลงสู่พื้นด้านหน้าหวังชิวเอ๋อหลายเมตรหลังจากที่ได้เห็นหวังตงเอ๋อแล้วหวังชิวเอ๋อก็ตกตะลึงเล็กน้อยผิวของเธอดูซีดมากและดูเหมือนว่าเธอจะไร้ชีวิตชีวาอย่างมากร่างกายของเธอผอมลงมากและเธอก็ดูไม่สมส่วนผ่านไปเพียง10 วันดูเหมือนว่าพลังชีวิตของเธอจะลดลง หวังตงเอ๋อไม่ได้มองไปที่หวังชิวเอ๋อเธอจับจ้องอยู่ที่ร่างของหัวอยู่เฮาและอุทานด้วยความเศร้าว่าอยู่เฮาเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ขณะที่เธอพูดเธอรีบวิ่งไปหาหวังชิวเอ๋อเธอได้แต่เพียงชำเลืองมองเขาแต่ได้ตระหนักแล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ความสัมพันธ์ของพวกเขาใกล้ชิดกันมากเนื่องจากพวกเขาได้สร้างทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้เข้าด้วยกัน อย่างไรก็ตามหวังตงเอ๋อเห็นได้ชัดว่าเธอไม่รู้สึกถึงวิญญาณยุทธการต่อสู้อันทรงพลังของเขาในร่างกายของเขาในตอนนี้ หวังชิวเอ๋อยกมือขึ้นเพื่อปิดกั้นหวังตงเอ๋อ หวังตงเอ๋อตกตะลึงครู่หนึ่งก่อนจะมองเธอเมื่อสบตากันหวังชิวเอ๋อมองเห็นความเศร้าโศกในดวงตาของหวังตงเอ๋อในขณะที่หวังตงเอ๋อเห็นความเหงาในสายตาของหวังชิวเอ๋อเช่นกัน ข้าจะมอบเขาให้เจ้าแต่เจ้าต้องฟังสิ่งที่ข้าพูดให้จบก่อน หวังชิวเอ๋อกล่าว หวังตงเอ๋อพูดอย่างกังวลว่าหลังจากที่ข้าได้ดูเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาบอกข้าได้ไหม หวังชิวเอ๋อพูดอย่างเย็นชาว่าไม่ต้องกังวลเขาจะไม่ตาย หวังตงเอ๋อสงบสติอารมณ์และพยักหน้าเธอตอบว่าได้บอกข้าที ช้าก่อนเปยเปยขึ้นมาข้างหวังตงเอ๋อและขัดจังหวะเธอ ร่างของหวังตงเอ๋ออ่อนแอมากในขณะนี้ทุกคนเชื่อว่าหวังชิวเอ๋อไม่มีอะไรดีที่จะพูดเกิดอะไรขึ้นถ้าหวังตงเอ๋อถูกยั่วยุเจียงหนานๆก็รีบวิ่งตามหวังตงเอ๋อทุกคนล้อมหวังชิวเอ๋อและปฏิบัติต่อเธอเหมือนศัตรู หวังชิวเอ๋อกล่าวอย่างเย็นชาว่าข้าจะไม่มอบเขาเว้นแต่เจ้าจะให้ข้าพูดเรื่องที่ข้าต้องการพูดข้าต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขาทำอะไร เปยเปยก้าวไปข้างหน้าและกำลังจะโจมตีแต่หวังตงเอ๋อก็ยกแขนขึ้นทันทีและส่ายหัวพูดว่าอย่าทำแบบนั้นให้เธอพูดข้าจัดการได้ แววตาเศร้าสร้อยของหวังตงเอ๋อยิ่งเข้มข้นขึ้นอย่างไรก็ตามเธอไม่มีอารมณ์จะต่อสู้กับหวังชิวเอ๋อหัวอยู่ห้าวกลับมาแล้วในที่สุดเขาก็กลับมาแล้วแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรแต่เขาต้องไม่เป็นไรเพราะหวังชิวเอ๋ออ้างว่าเขาจะไม่ตาย ไม่เป็นไรตราบเท่าที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็ยังดีกว่าทั้งหยาและหมาเสี่ยวเถาซึ่งทั้งคู่ยังคงหายไป เธอได้โยนทุกสิ่งทุกอย่างจากใจของเธอไปแล้วตราบใดที่หัวอยู่เฮาปลอดภัยเธอยินดีที่จะยอมรับทุกอย่างที่เขามีกับหวังชิวเอ๋อการรอคอย10 วันได้สอนสิ่งหนึ่งให้กับเธอว่าเธอเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อแลกความปลอดภัยของหัวอยู่เฮา ตงเอ๋อเจ้าใจดีเกินไป เป่ยเป่ยถอนหายใจอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ขัดกับความปรารถนาของเธอหวังตงเอ๋อเผยรอยยิ้มเศร้าและกล่าวว่าไม่เป็นไรแค่เขากลับมาข้าก็พอใจเพราะเขากลับมาอย่างปลอดภัยหวังชิวเอ๋อบอกข้ามาว่าเจ้าต้องการจะพูดอะไร หวังชิวเอ๋อมองทุกคนอย่างเย็นชาและพูดว่าจากรูปร่างของพวกเจ้าดูเหมือนว่าพวกเจ้าทุกคนจะคิดว่าข้าหนีไปกับเขาใช่ไหมพวกเจ้าทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีของเขาเขาเป็นเหมือนที่พวกเจ้าคิดกันจริงๆงั้นเหรอทุกคนตะลึงกับคำพูดของเธอใช่พวกเขาคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างหัวอยู่เฮาและหวังชิวเอ๋อหลังจากที่พวกเขาจากไปพร้อมกันหวังตงเอ๋อก็ตกตะลึงเช่นกันเธอเห็นแววตาโกรธเคืองในดวงตาของหวังชิวเอ๋อ หวังชิวเอ๋อกล่าวอย่างเย็นชาว่าข้ารู้สึกไม่ดีสำหรับเขาในช่วง10 วันที่ผ่านมาเขาเกือบตายถึง3 ครั้งอย่างไรก็ตามเขายังรอดมาได้ทุกครั้ง ข้าพยายามจะหยุดเขาไม่ให้เสี่ยงแต่เขาต่อต้านและเดินหน้าต่อไปอย่างดื้อรั้นเธอคิดว่าเขาไปกับข้าจริงๆงั้นเหรอซูชานชี่ขมวดคิ้วทำไมพวกเจ้าถึงจากไปด้วยกันเขาจากไปโดยไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ หวังชิวเอ๋อตอบว่าเขาจากไปโดยไม่พูดอะไรเพราะเขากังวล ข้าไม่รู้ว่าเขารู้ได้อย่างไร ว่าหวังตงเอ๋อป่วย ดวงตาของซูชานชิเบิกกว้าง หวังตงเอ๋อเป็นคนป่วยงั้นเหรอหวังตงเอ๋อเพ่งสายตาของเธอและแสงที่คมชัดส่องประกายอยู่ภายในพวกเขาอย่างไรก็ตามเธอยังคงระงับความโกรธของเธอเขาบอกข้าว่าหวังตงเอ๋อป่วยนอกจากนี้เขายังบอกว่าชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตรายวันนั้นเขาออกจากโรงเรียนซือไดเคอร์ด้วยตัวเขาเองข้าจับได้ว่าเขาจะออกไปและไล่ตามเขาไปเพราะเห็นว่าเขากำลังเร่งรีบอย่างไรก็ตามใครจะรู้ว่าข้าจะไล่ตามเขาเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตรนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าหายไปกับเขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ